ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายของบ่าวดมลูกดกครับวันนี้มาอยู่ที่ค่าย ซุ้มกิ่งทองครับพี่น้องครับอยู่ที่บ้านกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สวัสดีครับช้างโตดครับอันนี้ช้างโตดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมจะอยากสอบถามว่า บั้งไฟเฮ้านี่ความยาวเท่าไหร่ครับ
ความยาวบั้งไฟลูกนี้6 เมตรครับ
ความยาว6 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของบั้ง
เส้นผ่าศูนย์กลาง8 นิ้ว ครึ่ง
8 นิ้วครึ่งครับพี่น้อง ตอนนี้หูรูครับเรื่องของรู รูจะ มีความเอียงนี่ พี่น้องดูเส้นครับเส้นของเหล็กเส้นของเหล็กอันนี้คือเส้นของเหล็กนะครับที่มือผมชี้
อันนี้เขาเรียกว่ารูเบี่ยง
ครับจะเป็นรูเบี่ยงมีทั้งหมดกี่รูครับช่าง
ครับมี6 รูครับ
บั้งไฟตะไล10 ล้านครับพี่น้องครับ
ลานมี6 รู
6 รูไฟ
6 รูไฟ
รูแต่ละด้าน จะแบ่ง เป็นกี่รูครับ จากจุดศูนย์กลางข้างละกี่รูครับ
จาก จุดศูนย์กลางมาข้างละ3 รู
ข้างละ3 รู3 รูรู ความเอียงของรูเท่ากันไหมครับ
จะไม่เท่ากันครับ
ไม่เท่ากันนะครับพี่น้องครับสังเกตดีๆครับนี่รู ความใหญ่ของรูครับพี่น้องครับ
ความใหญ่ของรูอยู่ที่รูละ53 เซน
53 เซน53 เซน53 มิล
53 มิล
53 มิล53 มิลนะครับ ความใหญ่ของรูครับพี่น้อง ใช้ดินประสิว
ครับดินประสิวประมาณ28
ประมาณ
ลัง
28 ลังครับพี่น้องปีนี้ใช้ ยี่ห้ออะไรครับ
ปีนี้ใช้ยี่ห้อ 3A
3A ครับพี่น้องหาซื้อยากครับปีนี้ สงสัยเขาไปทำปุ๋ยหมดแล้วครับพี่น้อง ใช้เวลาทำประมาณกี่วันครับ
อันนี้เริ่มต้น โดยรวม ตีไว้2 เดือน
2 เดือนใช้เวลาทำ2 เดือนครับพี่น้องครับรวมทั้งการเตรียม ดินประสิวเตรียมถ่านบด
บดมาเรียบร้อยพร้อมกับอัดสมบูรณ์แบบ
ครับ ประมาณ2 เดือนครับพี่น้องใช้เวลาทำแต่ใช้เวลาจุดแป๊บเดียวครับพี่น้อง
ใช้เวลาหยุดไม่นาน
มาชมได้นะครับมาเที่ยวชมได้นะครับวันที่20แห่21 จุดครับเดือนพฤษภาคมปี66ครับพี่น้องครับ มาให้กำลังใจทีมงานซุ้มกิ่งทองและหมากอร่อยหอมครับพี่น้อง ปีนี้จัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่มาเที่ยวชมฟรีครับพี่น้อง ใช้ลอกกี่ตันครับยกบั้งไฟ
อันนี้ใช้รอก50 ตันครับ
ลอก50 ตัน ไฮดรอลิกที่อัด55 ตัน
60 ตันใช้โรลิก60 ตัน้
โอ แรงอัด60 ตันครับพี่น้องนี่60 ตัน
ไปเก่งเลย
นี่ แต่อัดอยู่ที่50 ตัน ยอด
มันอยู่ที่ว่าระดับ การใส่ดินประสิว1 2 3จะอัดไม่เท่ากัน เริ่มตั้งแต่50 ตัน55 ตัน60 ตัน อยู่ที่ระยะ ของดินประสิว
โอ้วันนี้ใส่เสื้อสวยนะครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุน ทีมงานบั้งไฟนะครับขอบคุณมาก โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็ขอให้สนับสนุนอีกครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ดี ปีหน้าก็จะขออีกครับพี่น้องครับ โรงสีข้าวบุญทัน กุดว่าบ้านเฮานายกแมม เจแอดินด่วน กำนันบัญญัติผู้ใหญ่คิง พี่น้อง ขอขอบคุณเพิ่นขอที่เพิ่นให้ ทุนสนับสนุนมาครับพี่น้องเฮ็ดเสือมาให้ทางทีมงานได้ใส่เป็นทีมครับพี่น้อง ทางนกยุงทางโตดเพิ่นกะอยู่ประจำครับอยู่ซุ่มหน้ากะอยู่ใกล้แถวนี้ครับพี่น้อง พี่น้องสนใจอยากได้บั้งไฟตะไลไปจุด ในงานพิธีต่างๆครับติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อเข้ามาได้ทางท่านกำนันบัญญัติอัตนาถบอกว่าต้องการบั้งไฟจากซุ้มกิ่งทองเพิ่นกะสิดำเนินการให้ครับพี่น้องบ่ยาก เพิ่นสิดูแลให้ครับพี่น้อง อยากได้บั้งความยาวเท่าใด ความยาวเมตรหนึ่งนี่ประมาณจักบาทครับสั่ง นอกสถานที่บริเวณ ใกล้เคียงจังหวัดเฮานี่ครับ
ที่รับอยู่เดี๋ยวนี้ประมาณบังละคูละ5,000ใกล้ที่สุด
จังหวัดใกล้เคียง บั้งหมื่น
บังหมื่น
ระยะประมาณ100 กิโล
100 กิโลแพงขึ้นแล้ว
ความไกลไหม พื้นที่นะ
เดี๋ยวนี้
ไม่เกิน100 โลครับระยะทางประมาณบั้งละ
คือ100 โล บังละ 3,000 บาท
3,000 คู่ละ
คู่ละ 5,000
5,000 ไปจุดให้พร้อม
ครับเรียบร้อย
ผู้ใดอยากได้บั้งไฟหมื่นครับบั้งไฟเม็ดครับความยาว1 เมตร ไปจุดในงานพิธีต่างๆเฉลิมฉลองสมโภชในงานครับพี่น้องติดต่อทางท่านกำนันบัญญัติอัตนาถมาได้เด้อพี่น้องเด้อบอกมาเลยว่า ต้องการค่ายใด ค่ายในบ้านกุดว่าเฮานี่บอกมาได้เลยครับทุกค่ายได้ครับทุกค่ายครับเพิ่นยินดีสิ เฮ็ดสัญญาจ้าง ตกลงกันได้ครับพี่น้อง
บางไม้บางอย่างเก็บได้เล็บกิ่งข้องนะบางไม้มือจุดเอง
บั้งไม้บั้งไม้บั้งเล็กมือจุดก็ได้ครับพี่น้องครับ
ไม่จุดเปิดงาน
สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สั่งมาได้ครับบั้งไม้บั้งเท่าไหร่ครับสั่ง
มันบางละร้อย
บั้งละ100 บาทครับบั้งไม้ติดร่มเรียบร้อยจุดให้พร้อม
ล่มเรียบร้อย จุดให้พร้อม
หรือว่าอยากซื้อไปจุดเองก็แล้วแต่เจ้าภาพครับพี่น้อง ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวการเที่ยวงานบุญบั้งไฟตะไลล้านอยู่กุดว่าครับพี่น้อง ชมฟรีตลอดรายการครับพี่น้องครับประหยัดค่าน้ำค่าไฟออกจากเฮือนมาเด้อพี่น้องเด้อค่าไฟกับแพงครับ มาเบิ่งบั้งไฟครับพี่น้องอยู่กุดว่าบ้านเฮาครับพี่น้องครับ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ทั้งคุณกับตำตึงๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ไฮดรอลิกอัดครับพี่น้อง นี่บั้งยาวเกตเลดครับพี่น้อง 6 เมตร ความยาว 6 เมตร ทางหุ่นกำลังนวดดินประสิวอยู่ครับพี่น้องครับ นวดดินประสิวอยู่ ใช้เวลาอัดแต่ละจอกหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงครับ จอกละ2
พี่น้อง
ชั่วโมง
ใช้เวลาอัด2 ชั่วโมงต่อจอกครับพี่น้อง มือหนึงอัดบ่ได้บ่กี่จอกได้ครับพี่น้อง
สี่ยังหลายมาที่สุดสี่จอก
<laughs> อย่างขยันสุดก็สี่จอกเพราะว่ามันใช้เวลาครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วเร็วแล้วง่ายเด้ครับพี่น้อง
การเปลี่ยนดินประสิวน่ะชั่วโมงนึงมันมาแล้ว
<laughs> ก็ใช้เวลาครับใจมักครับพี่น้อง
เฉลี่ย3 ชั่วโมง ต่อจอกได้
3 ชั่วโมงต่อจอกเร็วสุดแล้วหั่น
จอกที่สี่ 2 ทุ่มตั้งแต่2 โมงเช้า2 ทุ่ม
<laughs> เสียงอาจสิหนวกหูแหน่จักหน่อยนะครับเด้อเป็นเสียงเครื่องจักรกำลังทำงานครับพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับทีมงาน ซุ้มกิ่งทองนำนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับบ่าวดมลูกดก ขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมกะจังใดก็อย่าลืมมาเบิ่งบั้งไฟเด้อพี่น้องเด้อ บอกพิกัดอีกเทื่อนึงครับ อยู่บ้านกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ มาตามถนนสมเด็จมุกดาหาร แล้วก็มาถนนสี่เลนก็ได้ครับพี่น้องครับ พี่น้องทั้งสปปลาวครับพี่น้อง พี่น้องต่างประเทศบ้านอื่นเมืองไกลอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้นะครับพี่น้องเด้อ มาชมได้ครับ มาเที่ยวชมได้ครับ
ไปกลับได้ไปกลับได้
ไปกลับได้ครับพี่น้องฝั่งลาวไม่ต้อง
ไม่ถึง 100 โลจากมุกดาหาร
ทำพาสปอร์ตครับพี่น้องครับ มาวันศีลวันพระแห่งมาฟรีครับพี่น้องพี่น้องฝั่งลาว มาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทางอินเดีย พี่น้องทางเวียดนามญี่ปุ่นเกาหลีมาได้ครับพี่น้อง ซอยกันมาเบิ่งหลายหลายครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้อำลาพระจากไปก่อนผมกับทีมงานช่างโตดทีมงานซุ้มกิ่งทองแล้วก็หมากอร่อยหอมครับพี่น้องสิได้อำลาพระจากไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีคร
สวัสดีครัับพบกัน
บ